ใครที่อยากเป็นสุลต่านเกมตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน Douluo Dalu ไม่ควรพลาดกับร้านรับเติมเกมดีๆจากทาง Richman Shop ถูกคุ้มปลอดภัยรวดเร็วทันใจบริการการเติมเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องพักกันเลยทีเดียวเชียวและที่สำคัญแพ็คแต่ละแพ็คของเขาบอกเลยว่าเติมถูกกว่าเติมเองมากๆสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเปย์กดไปที่ลิงก์ Richman Shop ที่อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้หรือจะติดต่อผ่าน ไลน์ แอท Richman Shop ก็ได้อย่าลืมต้องมีแอดอยู่นำหน้าด้วยนะครับส่วนวิธีการเติมง่ายมากๆเพียงแค่ทำตาม ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ล็อกอินบัญชีที่ผูกกับเกม สอง เลือกเซิร์ฟเวอร์ในเกมที่เพื่อนๆเล่น สาม เลือกแพ็คที่อยากจะเติม สี่ เลือกไปที่ Razer Gold Pen และกดสั่งซื้อ ห้า กด Copy Link ยู อาร์ แอล ตามช่องนี้แล้วส่งให้แอดมินรอสักครู่เงินจะเข้าในเกมทันทีและสุดท้ายนี้ทางเว็บ Richman Shop ก็ยังมีการบริการการเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมายใครที่เป็นสายเปย์สายทุ่มทุนก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันได้
Okay.
Richman Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์สำหรับวันนี้ทางทีมงานได้ทำการอัปเดตตัวละครใหม่ เอส เอส อาร์ เซอร์หลงหอกงูจุติหากใครที่อยากจะเป็นสาย พี วี พี โหดๆเถื่อนๆตัวละครตัวนี้ไม่ควรพลาดอย่างแรงเนื่องจากตัวละครของเขาเป็นสาย damage ที่แรงแบบแรงจัดๆยิ่งถ้าเกิดเอามาเล่นคู่กับทีมที่ไม่ได้เน้น speed รวมไปถึงเอาปู่พิษลงไปบอกเลยว่า damage จัดจ้านแทงทีเดียวยับทั้งทีมอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าหากใครที่มีตั๋วกาชาตรงนี้ดองรอไว้เยอะสักประมาณ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย ใบและคิดอยากจะเป็นอันดับหนึ่งในสาย พี วี พี ไม่ควรพลาดอย่างแรงสำหรับหอกงูระบำหอกทรายทองเซ่อหลงอย่างแรกเดี๋ยวเรามาดูการการันตีของเขากันก่อนเลยดีกว่าถ้าหากใครที่เป็นสายดวงเกลือแบบเกลือจัดๆตู้กาชาตู้นี้จะมีการันตีให้กับเราอยู่ที่ สามร้อย ใบถ้าหากใครที่เปิดครบ สามร้อย ใบได้เจ้าตัวเสือหลงตัวนี้อย่างแน่นอนอย่างน้อยหนึ่งตัวอีกทั้งการเปิดตั๋วกาชาในทุกๆ
Okay.
ยี่สิบ ใบ ห้าสิบ ใบ เก้าสิบ ใบ หนึ่งร้อยสามสิบ ใบและ สองร้อย ใบจะมีของรางวัลมอบให้ตามที่เขากำหนดอย่างน้อยถ้าหากใครที่เป็นสายตั๋วน้อยแล้วอยากจะเปิดตู้นี้ให้มันคุ้มๆแนะนำให้เก็บสัก เก้าสิบ ใบจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเนื่องจากการเปิดครบ เก้าสิบ ใบเราเองจะได้ตั๋วสุ่มวิญญาจารย์ระดับ เอส เอส อาร์ มาจำนวนหนึ่งใบซึ่งการ์ดชิ้นนี้เราสามารถสุ่มหาเสือหลงได้จำนวนหนึ่งตัวยังไงถ้าใครที่คิดอยากจะเปิดจริงๆแนะนำเกิน เก้าสิบ จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมเตรียมตั๋วมาทันอยู่ที่ หกสิบห้า ใบเดี๋ยวกะจะมาเปิดให้เพื่อนๆได้ชมแต่ก่อนอื่นเลยต้องกราบขออภัยเสียงไมค์ต้นคลิปที่ผมนั้นดันลืมปรับและทำให้เสียงแตกมากๆยังไงผมเองก็ต้องกราบขออภัยจริงๆนะพอดีลืมเช็คเรื่องไมค์แล้วก็อยากจะฝากเตือนเพื่อนๆกันสักนิดนึงสำหรับใครที่ไม่ได้เป็นสาย
Okay.
พี วี พี หรือไม่ได้อยาก พี วี พี อะไรจัดๆจ๋าๆแนะนำให้ดองตั๋วเปิดกาชาไปไว้ให้กับเจ้าตัวถังเฉินภายในอนาคตข้างหน้าจะดีกว่าสาเหตุก็เพราะว่าตัวเสือหลงเดี๋ยวยังไงมันก็จะมาลงในตู้กาชาปกติหากมันอยู่ในเกมประมาณหนึ่งเดือนเพื่อนๆก็สามารถมาตามหากันได้เลยแบบ late game แต่เจ้าตัวถังเฉินระดับ เอส พี ตัวละครตัวนั้นจะเป็น limited ภายในเกมซึ่งกว่ามันจะกลับเข้ามาเปิดขายให้กับเราอีกครั้งรอนานมากๆเผลอๆอาจจะเป็นปีเลยก็เป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ตัวละครดีๆแนะนำให้อดใจรอกันสักนิดนึงแต่ถ้าใครอดใจไม่ไหวก็จัดกันไปเลยครับสิบใบแรกอย่างกับผมแบบนี้นั่นแหละ จัดมาเลยฮะนะอาจารย์เออหลงหมุนกาชากันไปครับผมรอบแรกหรือว่าหนึ่งโลแรกบอกเข้ามาเต็มๆครับสีทองเฮ้ยมาหนึ่งว่ะเฮ้ยสีทองยังไงดีโอ้โหไม่ใช่ดันกลายเป็นน่าจะเออหลงหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหดันเป็นอาอินครับผมอะไรครับพี่แม่ถังซานมาทำไมครับเนี่ยโอ้โหตอนแรกนึกว่าแบบเฮ้ยหอกงูออกตั้งแต่โลแรกเลยเหรอเป็นไปไม่ได้นะโอเคครับผมสิบใบต่อมาฮะตื่นเต้นไม่หายรอบแรกก็ทองไปแล้วไงรอบสองจัดมาสีม่วงเน้นๆไปสองฮะโอ้โหดวงอะไรจะเกลือขนาดนี้ออกสีทองแต่ไม่ใช่ตัวใหม่ดันหลุดเลทตู้ซะงั้นโอ้ยดวงเหนือดวงจริงๆจัดกันต่ออีกสิบใบครับจังหวะนี้มากันอย่างรวดเร็วทันใจเพราะว่าเราน่าจะดวงดีอย่างแน่นอนและก็เป็นไปตามที่คาดฮะดวงดีกับผีจริงๆครับผมโอ้โห สีม่วงมาอีกแล้วฮะเป็นหลานของปู่พิษนะอะไรกันครับเนี่ยดวงจะเกลือเกินไปไหมสามโลแรกออกแต่ละตัวเกลือสุดๆสำหรับโลนี้อาจารย์เออหลงเสกทองมาหน่อยมาสีทองโป๊เข้าไปอุ้ยมาว่ะมาว่ะสีทองมาว่ะและก็ โอ้โห แม่งไม่น่าลุ้นเลย นะ ไอ้เยี่ยนนะครับผมมาทำไมครับเนี่ย โอ้ยสี่สิบใบ เอส เอส อาร์ มาสองตัวแต่ดันเป็นตัวละครที่ไม่ได้อยากได้เลยนะมาเพื่อ โอ้ยดวงมีแต่กำแม่งโคตรบังบังแบบบังสุดๆครับสิบใบต่อมาจุดๆนี้อาจารย์เออหลงเสกทองมาสักสองใบเสกทองมาสองเอ้ยมาอีกหนึ่งเอาไว้เอาไว้มาอีกหนึ่งครับจังหวะนี้ยังไงดีโอ้โหหลงหลงโอ้โห มาทำไมเนี่ยคือ โคตรหัวร้อนน่ะบอกเลยมันเป็นตัวละครที่ดีนะแต่แบบเราไม่ได้ต้องการไงแล้วประเด็นคือตัวละครตัวนี้ผมเคยต้องการนานมากๆตั้งแต่เซิร์ฟเปิดแต่ก็ไม่มาดันมาในตู้ของเสือหลงคืออะไรครับหลงหลงมาทำไมแต่จะว่าไปมันก็ไม่ได้เกลือนะเพราะว่าเราเปิดไปประมาณห้าสิบใบเราได้สีทองมาสามตัวแล้วก็สิบใบสุดท้ายจังหวะนี้ต้องโผล่มาอีกสองไปขออีกสักสองไม่ก็หนึ่งมาเอามาจริงว่ะมาจริงว่ะสีทองยังไงดีโอ้โหปู่ใบไม่ก็ปู่พีชชัดเจนแจ่มแจ้งคืออะไรครับถามจริงเตอร์หลงคือออกยากขนาดนั้นเลยเหรอไอตัวเกมมันไม่น่าจะใช่อย่างนี้นะไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ <laughs> ปู่พิษจริงๆด้วยโอ้ยตายแล้วหกสิบใบสีทองออกสี่แต่ไม่ใช่ตัวใหม่โอ้ my god เป็นไปได้เยี่ยงไรครับเนี่ยอัตราออกเซอร์หลงอยู่ที่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ที่เปิดมาคือหลุดเลทล้วนๆครับผมอะไรก็ไม่รู้แต่ละตัวที่ได้มาคือแบบอย่างเกลือเอ้ยจะว่าเกลือก็ไม่ได้เพราะว่าเราได้ตัวสีทองมาเยอะแต่มันเป็นตัวละครที่เราไม่ได้ต้องการที่จะมาใช้งานไงเนื่องจากตอนนี้ผมอยากจะเป็นอันดับใน พี วี พี บ้างแต่ตัวละครแต่ละตัวที่โผล่มาทำให้รู้สึกเสียดายสุดๆลูกงี้เก็บตั๋วไปเปิดหาเจ้าตัวถังเฉินจะดีกว่านะสุดจัดประหลัดบอกจริงๆนะจุดๆนี้เกินคำว่าคาดเดาไปเยอะโอเคไหนๆได้หลงหลงมาก็จัดกันไปห้าดาวเหลืองนะจริงๆอยากได้เสือหลงอ่ะเสือหลงสีดาวเหลืองก็โหดแล้วว่าแต่ไม่ได้อะ เสอหลงทำไมเสอหลงไม่ออกอะถามจริง บางทีนายก็งกเราเกินไปนะเสอหลงเสอหลงเนี่ยไอดีนี้ก็เป็นไอดีใหม่ด้วยนะ ถ้าออกมานี่แบบโคตรสุด แต่จริงๆ ถ้าใครที่อยากจะได้เสือหลงแนะนำให้ไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆก็ได้นะไปรีหาเพราะรู้สึกว่าเซิร์ฟเปิดใหม่ๆก็จะมีตู้เสือหลงลงเหมือนกันพอดีผมเห็นเขาประกาศขายกันในกลุ่มเต็มเลยเดี๋ยวผมก็กะว่าจะไปลองเปิดมาหาอยู่เหมือนกัน ถ้าเอามาขายได้ก็น่าจะได้กำไรอยู่พอสมควร เก็บกำไรไปเปิดหาถังเฉินอีกทีนึง ซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะอัปเดตเร็วหรือเปล่า เพราะขนาดเจ้าตัวของงูตัวนี้ก็อัปเดตข้าม patch มาอย่างโคตรเร็ว แต่จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ข้าม patch อะไรหรอก เนื่องจากตอนนี้ตัวเกมเขาก็ประกาศอย่างชัดเจน โปรดอย่าหลงเชื่อพวกการ spoil เกี่ยวกับการอัปเดต patch กิจกรรมโปรโมชั่นการเติมเงินรวมไปถึงข่าวลือต่างๆจาก Facebook YouTube รวมไปถึงโซเชียลมีเดียต่างๆที่ไม่ได้เป็นเกี่ยวข้องกับทีมงานโดยตรง เพราะนั่นอาจจะเป็นมิจฉาชีพที่หลอกคุณให้หลงเชื่อก็เป็นไปได้ ประกาศในเกมแบบนี้เลยเหรอ พวกที่เป็นสายยูทูบงยูทูบเบอร์ที่ทำคลิปเกี่ยวกับตัวละครหรือ patch ต่างๆที่เข้ามานี่หน้าแตกแหกกระจายเลยนะ บางทีทีมงานก็ประกาศแบบโอ้โหได้ชัดเจนแบบแจ่มแจ้งจริงๆเผลอๆบางทีอาจจะแรงไปด้วยซ้ำแต่สิ่งที่แรงเหนืออื่นใดก็คือเนี่ยแหละไอตัวละครที่ได้มาหลุด rate หลุดตู้ไปเยอะคือไปเยอะแบบโคตรๆหกสิบใบสีทองออกประมาณสี่ตัวถึงห้าตัวแต่เสือหลงไม่มาเออดีมากๆเอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่คิดอยากจะเปิดตู้กาชาเสือหลงตัวละครใหม่ระดับ เอส เอส อาร์ ตัวนี้แล้วก็ขอให้ดวงของอาจารย์เอ้อหลงไปสิงสถิตอยู่กับท่านทุกๆคนด้วยนะหรือถ้าหากใครที่อยากจะโอ้อวดเปิดกาชาสิบใบยี่สิบใบแล้วได้ตัวละครตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้อย่างเต็มที่เพราะว่านะตอนนี้ผมเองก็ไม่น่าจะอิจฉาอะไรมากมายแล้วแหละอีกอย่างหนึ่งคือไม่น่าจะมีอะไรเสียหายแล้วเพราะหกสิบใบที่เปิดไปเสียหายโคตรของโคตรเยอะ
Okay. ศึกวิญญาจารย์ ดาวน์โหลดเลย